โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม เออวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม FL Studio ยี่สิบ กันนะทุกคน ซึ่งผมจะไม่ค่อยสอนวิธีการพวกแบบแคคหรือว่าแบบทำอะไรที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ทำโปรแกรมเถื่อนหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผมได้โดนลบคลิปไปเรียบร้อยแล้วนี่ โดนไปเยอะมากแบบ โดนแบบไอ้คลิปที่เนี่ยอันเนี้ยผมสอนติดตั้งแบบม็อกเป็นแบบแคคอะไรประมาณนี้แบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ถูกหลักของมันอ่ะนะทุกคนก็ ผมอาจจะไม่ทำแล้วนะก็ขออภัยด้วยนี่ดูดิ การประกาศแจ้งเตือนสำคัญนะผมได้ละเมิด อะไรเกณฑ์ของชุมชนครั้งที่สองนะแต่ผมไม่ได้อ่านกฎนะน่าจะเป็นการกระทำผิดของแบบ เออนั่นแหละที่ผมไปทำก็คือ ผมไปแคคมันเออมันซึ่งมันผิดแบบ ของโปรแกรมอยู่แล้วแหละ โอเควันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ทำแบบถูกๆบ้างนะแบบ เออไม่ผิดหลักของ YouTube นะมา รอบนี้เดี๋ยวเราจะให้เขียนทุกคนเขียนมาในช่องค้นหาว่า FL Studio ยี่สิบ นะทุกคนเออซึ่งผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งไว้ว่าให้ผมสอนแต่งเพลงเออซึ่งผมยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเองเลยนะทุกคน แล้วผมก็ <laughs> อยากทำอยู่นะเพลงแต่ เสียงมันยังไม่ให้อ่ะเออถ้าเสียงมันแบบถ้าฝึกแล้วแล้วเสียงมันได้อะผมจะมาฝึกร้องกันนะทุกคนแล้วก็จะมาสอนวิธีการทำเพลงนะมาเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดโปรแกรมกันก่อนให้เรามาที่หน้าโปรแกรมเอ้ยไม่ใช่ดิหน้าเว็บของ เอฟ แอล นะมันก็จะเป็นแบบนี้ให้เรากดไปตรงตรงนี้ผมที่มันจะเป็นรูปไอ้ Apple กับ Windows นะทุกคนอันนี้ก็สามารถซื้อได้นะถ้าซื้อแล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงนะผมก็ เวลาเราเซฟไฟล์แบบเซฟตรงนี้สมมุติเราสร้าง Word อ่ะเดี๋ยวสมมุติเราสร้าง Word นะ เนี่ย แล้วเราเราเขียนไป เฮ้ยไม่ใช่สมมุติเราเขียนประมาณนี้นะแล้วเราต้องการบันทึก เราก็สามารถบันทึกได้นะแต่ว่า เอฟ แอล ถ้าเราไม่ได้แบบไปซื้อหรือว่าไป สนับสนุนเขาก็จะ บันทึกไว้แล้วมาทำต่อไม่ได้นะทุกคนเออบอกไว้ก่อนเอาเข้าใจง่ายๆเลยเราก็ต้องแบบทำให้จบในวันเดียวหรือว่าทำให้จบโปรเจกต์เลยอ่ะเออเราไม่สามารถบันทึกได้นะทุกคน โอเคเราก็กดดาวน์โหลดไปครับผม นี่เราก็เลือกเป็น Windows นะสำหรับใครเป็น Mac ก็กด Mac โอ เอส ไปนะทุกคนอ่ะผมเป็น Windows ก็กดดาวน์โหลด Windows เลย อ่ะกดดาวน์โหลดไปครับผม นี่เป็นไงมันก็จะดาวน์โหลดไม่ถึง หนึ่งนาทีอ่ะผมตีให้เลย รอสักครู่หนึ่ง อ่าก็จะได้เป็นโปรแกรมหน้าตานี้นะทุกคนก็กดคลิกไปแล้วผม หรือว่าใครดาวน์โหลดไออีกเว็บอีกเบราว์เซอร์นึงก็กดเปิดให้มันรันโปรแกรม ติดตั้งปกติแล้วผม พอเปิดมาแล้ว นี่มันก็จะเป็นหน้านี้ครับผมแล้วก็กด next ไป ไออังกี้ครับผมถ้าใครอยากมาอ่านก็ มาอ่าน กฎของมันได้เลยครับผม แล้วกด next ไปครับผมกด next ไปอันนี้ก็คือจะเลือกเป็น ไฟล์ที่เราจะติดติดตั้งนะทุกคนจะติดตั้งไว้ในไฟล์ไหนนะผมก็ เลือกไปแล้วผมแต่ผมเป็น ไดรฟ์ D ครับผมก็คือ เป็น เอส เอส ดี ไดรฟ์ D ก็เลยติดตั้งมันน่าจะติดตั้งไว้นะทุกคนกด next ไป อ่าเดี๋ยวเราสักครู่มันค้างโอเคแล้วกด install ไปแล้วผม กด next ไปอีกที แล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชม ไม่รู้มันจะติดตั้งนานหรือเปล่าถ้านานผมก็จะตัดคลิปถ้าไม่นานก็จะไม่ตัดนะ ติดตั้งอย่างนี้ก็น่าจะนานอยู่นะ นานหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปรอตอนที่มันติดตั้งเสร็จกันเลยนะทุกคน โอเคผมตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ใช้เวลาไป ประมาณห้านาทีผมตีให้อ่าตีให้อีกแล้ว อ่าแล้วก็ให้กด next ไปครับผมกด finish ไปถ้าบางคนให้กดติดตั้งต่อก็ก็กดติดตั้งไปเลยครับผมเพราะว่าผมเคยติดตั้งแล้วมันจะให้ติดตั้งแบบปลั๊กอินอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับ เอฟ แอล นะทุกคนให้ทุกคนเปิดมาที่โปรแกรม FL Studio ยี่สิบ นะทุกคนเดี๋ยวผมขอปิดก่อนมันรกหน้าจอโอเคพอเปิดมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผมนี่มันจะขึ้นอะไรประมาณนี้ผมเป็นครั้งแรกที่เราได้เปิดมา นี่เดี๋ยวกดออกไงอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนเออไอเราก็รีบเนาะ โอเคมันก็จะได้หน้านี้มาไว้ทุกคนนี่ อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเว้ยให้เราปิดไปก่อน อ่าอันนี้ก็ปิดไปอันนี้เราก็ขยายมาเพราะมันเป็นหน้าจอหลักนะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ เอฟ แอล เขาเขียนมาแบบ เป็นเขียน เพลงเขียนอะไรมาเดี๋ยวเราลองเปิดให้ฟังดูเสียงจะดังหรือเปล่าวะ อ่าเดี๋ยวผมลดเสียงให้ กลัวกลัวแบบหูแตก ผมเนี่ยหูจะแตก นี่ผมเขาก็อ่ะฟังก่อน
If you want.
โอเคมันก็จะเป็นประมาณนี้ผมถ้าเราไม่ต้องการเราไม่ต้องไปลบนะให้เรากดปิดโปรแกรมไปแล้วผมกดไม่ต้องบันทึกนะทุกคน นี่แล้วมันก็จะเด้งหน้านี้มาให้เรากดเปิดใหม่ เอฟ แอล อ่ะ เราเปิดมาเดี๋ยวมันก็จะเป็นหน้าเปล่าๆไว้สำหรับ เขียนไอ้ร้องเพลงหรือว่าจะมาเขียนบีทอะไรประมาณนี้นะทุกคนนี่เขียนบีทก็ ตรงนี้เลย นะผมก็ไม่เคยเขียนเหมือนกันนะผมไม่รู้จะสอนไงนะเขียนบีทผมต้องไปศึกษามาเพิ่มนะเนี่ย อันนี้คือไม่รู้จริงๆเนี่ยประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้ อ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะผมทำไม่เป็น <laughs> โอเคก็ขอขอบคุณนะผมที่รับชมสำหรับคลิปนี้นะทุกคน แล้วก็ผมจะก็จะไม่ลงคลิปประมาณแบบนั้นแล้วนะทุกคนประมาณแบบ ไอเอาโปรแกรม อีกโปรแกรมหนึ่งมาแฮ็กเพื่อให้มันใช้งานได้ฟรีผมอาจจะไม่สอนแล้วเพราะว่ามันผิดเกณฑ์ของ YouTube นะทุกคน โอเคแล้วก็วิธีการลงปลั๊กอิน Auto Tune อะไรแบบนี้เดี๋ยวผมก็สอนไว้แล้วในคลิปก่อนๆลองเลื่อนไปย้อนดูได้ผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวผมขอฝากอีกคลิปแล้วกันอีกคลิปของผมก็เป็นการสอนอัดเสียงเอออัดเสียงแบบ เสียงร้องเข้าไปนะผมก็ไปดูกันได้ ก็ขอ ขอขอบคุณที่รับชมครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพยายามคิด คลิปที่ผมจะทำผมจะพยายามแบบทำคลิปเรื่อยๆนะทุกคนก็ขอบคุณครับผมไปแล้วบ๊ายบาย